คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใช้สคริปต์ล็อกอินกับเฟซนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปชมคลิปกันเลยครับผม
ช่วยไม่ได้
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับกจิอีกเช่นเคยนะครับเพิ่มเติมคือวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้สคริปต์ล็อกอินกับเฟซนะครับก็ปกติอ่ะเราจะใช้สคริปต์ล็อกอินกับเฟซปุ๊บเกมมันจะเด้งใช่ไหมแต่ว่าผมมีวิธีแก้ครับมาเริ่มกันเลย ก็กดเข้าไปที่แอป Visual เหมือนเดิมนะครับแอปโคนนะครับเหมือนเดิม หลังจากนั้นเมื่อเราเข้ามาหน้านี้เราก็กด แอปไอคอน S นะครับ แล้วกด สีน้ำเงินนะครับ เราก็จะได้ไอคอน S มาใช่ไหมทุกคน ให้เราทำการเข้า Google Home นะครับ เข้า Google Home ก่อนนะครับ โอเค แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Facebook เข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งให้เรา ใส่รหัสผ่าน ใส่ อีเมลกับรหัสผ่านนะครับ ซึ่งตรงนี้ ผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะกดไปเลย อ๋อ มันให้ใส่รหัสผ่านนะครับทุกคน เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ เราตัดไปสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลย ไปกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ตัดมาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอโหลดแป๊บหนึ่ง ปกติพอเราเข้าสคริปต์เข้าด้วยสคริปต์มันก็ จะเด้งออกเกมแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นหน้าประมาณนี้ใช่ไหมทุกคน ให้ทุกคนกด login Face ได้เลยครับผม นี่ครับทุกคนได้เห็นไหม กดเริ่มเกมเลยครับนี่เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อนะ ผมกดเริ่มเกมให้ดูเลยอ่ะ นี่ครับทุกคนเข้าได้ปกติเห็นไหมทุกคนนี่
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax.
Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop.